เรามาต่อในช่วงนี้นะครับกับเม้าส์มันส์คันปากยังคงอยู่กับชโอมเช่นเดิมนะครับผมช่วงนี้นะฮะขอบคุณด้านหน้าผมนี้เลยนะฮะกับทางด้านของยาสีฟัน G Herb ครับปัญหากลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนฟันเหลือง ฟันแบบว่าออกเป็นคราบใครชอบกินชา กาแฟ สูบบุหรี่กินเหล้ากินเบียร์สิ่งเหล่านี้ทิ้งคราบไว้ทั้งหมดแถมคนสูบบุหรี่มีกลิ่นปากเหม็นอีกต่างหากตัวนี้จะหมดปัญหาเหล่านั้นที่ผมพูดไปอย่างแน่นอนกับยาสีฟัน G Herb ครับทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะอย่าลืมครับว่าเรื่องของฟันขาวกลิ่นปากหินปูนมันเป็นปัญหาหลักๆของทุกๆคนที่เกิดขึ้นอยู่แล้วใครไม่สนใจอยากปากเหม็นผ่านเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะหมดปัญหาเหล่านี้ใช้ยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนแล้วมันก็หายนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็กลับมาอีกแล้วหายนิดๆหน่อยๆมันก็กลับมาอีกแล้วแนะนำยาสีฟัน G Herb องค์ก็ใช้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้มั่นใจและอยากบอกต่อจริงๆนะฮะอ่ะแน่นอนว่าใครอยากจะได้วันนี้ใช้นิดเดียวนะฮะเท่าเมล็ดถั่วเขียวนิดเดียว หลอดหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชม120 กรัมนะฮะ120 กรัมคุณรู้ป่ะถ้าคุณอยู่คนเดียวอมใช้นะ3 เดือนนะ2 ถึง 3 เดือนเลยแต่ถ้าอยู่กันแบบใช้ทั้งครอบครัวเงี้ยก็อาจจะเดือน2 เดือนแล้วกัน2 เดือนกว่าๆแล้วกันเพราะ1หลอด120 กรัมมันใช้ได้นานทำไมนานเพราะใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวนะครับอ่ะใครสนใจจะยาสีฟัน G Herb ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะฮะ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนราคาหลอดละ230 บาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเซตโปรโมชั่นถามว่ามีไหมมีสิจ้ารออะไรจัดให้เลยนะฮะซื้อ5หลอดเนี่ยราคาพิเศษพิเศษเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะส่งฟรีด้วยโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 หรือ LINE แอดสุขภาพดีครับสแกน QR Code ได้เลยนะฮะที่มุมขวาหน้าจออ๋อส่งฟรีนะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครบอกว่า แบบส่งฟรีคุณพร้อมโอนอ่ะส่งฟรีแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางถามว่ามีไหม มีเหมือนกันแต่เราขอเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนั่นเองนะครับโอเคเนาะถ้าใครแบบว่าอยากส่งฟรีก็คุณโอนเลยคุณได้อย่างแน่นอนตัวนี้ดี ใช้แล้วใช้ดีใช้จริงและอยากบอกต่อนะครับฝากไว้ด้วยกับ G Herb นั่นเองนะฮะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนอยากติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเมาส์มันคันปากเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วเช่นเดียวกันครับ 0900899995 นั่นเองนะจ๊ะนะฮะเอาดีกว่าคุณผู้ชมนี่เบรกนี้รอคอย <laughs> เบรกนี้ชอบมากเพราะว่าอยากจะบอกต่อสาวก Netflix นะฮะใครได้ดูเรื่องนี้แล้วต้องบอกเลยว่าจะต้องประทับใจและต้องมาพูดว่า ไปบอกคนข้างๆว่ามึงไปดูสิดีจริง ขอเท้าความก่อนถ้าเราพูดถึงหนังอินเดียปุ๊บเนี่ย พูดถึงหนังอินเดียนะเราจะคิดว่าแม่งมันต้องเป็นหนังที่แบบเต้นกันแล้วก็วิ่งกันข้ามภูเขาแอบหลบตามต้นไม้อย่างนี้อย่างนี้กันใช่ไหมมันเบื่อแล้วก็บอกไม่อยากดูเลยและหนังอินเดีย <laughs> เราชอบไปเห็นกันในโซเชียลว่ามันชอบทำ CG อะไรแบบว่าทำ CG แบบเวอร์เวอร์อะเวอร์เวอร์แบบว่าเหลือเชื่อพิสดารพันลึกอะแบบอะไรที่มันแบบแปลกๆคนมันก็เลยไม่ค่อยอยากจะดูกันแต่อันนั้นน่ะคือหนังอินเดียที่เราก็ต้องบอกว่าเป็นเกรดที่แบบ เกรดต่ำๆเราไม่ได้ว่าไม่ได้บูลลี่นะฮะแต่เป็นเกรดที่ไม่ได้มีการลงทุนเยอะนะครับแต่เราจะมาดูฝั่งของเกรดที่มันดีๆอย่างเช่นบอลิวูดถ้าพูดถึงบอลิวูดกับฮอลลีวูดไม่เหมือนกันนะบอลิวูดคือฝั่งอินเดียจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นเรื่องล่าสุดที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนพูดถึงและขึ้นอันดับ1ติด1ใน 10 ของ Netflix ทั่วโลกนั่นคือเรื่องของคังคุไบนะฮะคังคุไบ ขึ้นภาพมาแค่คนเห็นบอกโอ้นี่ไงที่เขาแชร์กันเนี่ยเป็นภาพยนตร์คังคุไบหญิงแกร่งแห่งมุมไบเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังฮอตฮิตติดลมบนใน Netflix กันเลยบ้านเราก็เยอะเหมือนกันดูกันไม่มีพากย์ไทยใครไปแบบว่าจะไปดูพากย์ไทยไม่มีนะจ๊ะมีแต่ซับไทยเท่านั้นคุณต้องฟังศิลปินฟังดาราเขานักแสดงเขาพูดภาษาอินเดียแล้วเราอ่านภาษาไทย เชื่อไหม เป็นเรื่องแรกนะที่โอมอ่านแบบว่า อ่านซับแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราฟังคนพากย์อะ เนี่ยอันนี้ไม่ได้อวยนะเดี๋ยวจะหาว่าเราได้ตังค์จาก Netflix หรือว่าเรื่องนี้มาไม่ได้อวยไปดูจริงเพราะอมดูแล้วบอกว่าการันตีเรื่องของเนื้อเรื่องนะฮะเรื่องของความสนุกเรื่องของภาพเรื่องของ production ความปังของนักแสดงแต่ละคนก็ไม่ทิ้งลายกันเลยนะฮะอย่างเช่นนะครับนางเอกของเรื่องที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้สวยมากนะครับผมบอกเลยชื่อว่าสาอาเลียบัสอาเลียบัสเนี่ยคือในผลงานภาพยนตร์ดังกล่าวเนี่ยความปังทั่วโลกแล้วตอนนี้นะฮะโดยมีรายงานว่านักแสดงสาวคนนี้อายุ 29 ปีครับสามารถทำเงินได้สูงถึง200 ล้านรูปี 200 ล้านรูปีตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 90 ล้านบาทเยอะมากในภาพยนตร์คังคุไบหญิงแกร่งแห่งมุมไบเลยทีเดียวนะฮะนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมยังมีการรายงานนะฮะว่ารายได้เดี๋ยวอ่านข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะรายได้สุทธิของอาริบัสในปี 2022 นี้นะครับ สูงถึง 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1.4 พันล้านบาท ซึ่งนักแสดงคนหนึ่งแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือจะได้เงินระดับนี้ค่าตัวสูงขนาดนี้ต่อหนังหนึ่งเรื่องนะฮะอยู่ที่ เกือบ100 ล้านนะฮะหนึ่งเรื่องอยู่ที่เกือบ100 ล้านโดยวัดจากค่าตัวจากเรื่องของคังคุไบเนี่ยแหละครับโดยก่อนหน้านี้เธอได้รับค่าตัว100 ล้านรูปีจากผลงานเรื่องบาฮัมสตาร์นะฮะและตอนนี้เธอก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ค่าตัวสูงสุดในประเทศเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้นะฮะ ใครยังไม่ได้ดูขอ spoil นิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ <laughs> ชอบนะฮะเรื่องนี้ขอ spoil นิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นการเล่าเรื่องถึงผู้หญิงหนึ่งคน สรุปนะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังผู้หญิงหนึ่งคนที่ถูกแฟนของตัวเองนั้นหลอกไปขายในซ่องอันนี้ไม่ได้พูดคำที่มันแบบส่อเสียดนะฮะไปขายในซ่อง ด้วยความที่ผู้หญิงไม่รู้แล้วถูกหลอกไปพอรู้ที่หลังก็ไม่เต็มใจพอไม่เต็มใจปุ๊บจำเป็นต้องทำเพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่การค้าประเวณีเป็นหลักเอาง่ายมีแต่ซ่องแล้วกันหมู่บ้านนี้มีแต่ซ่องเมืองนี้มีแต่ซ่องไปไหนก็มีแต่ซ่องเป็นที่เที่ยวสำหรับยามราตรีกามอารมณ์ของคุณผู้ชายนั่นเองนะฮะผู้หญิงก็จะขายเต้ไปหมดเลยพอไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าตอนแรกไม่พอใจแต่พักหลังคือเหมือนการปรับตัวและก็ทุกสิ่งอย่างจะมีการปรับเปลี่ยนจนเขาเนี่ยสามารถ มาเป็นนะฮะนายหญิงหรือว่าเป็นภาษาบ้านเราเรียกว่าแม่เล้านะฮะเป็นแม่เล้าคือเป็นใหญ่สุดในสถานประกอบการตรงนั้นนะฮะก็เป็นใหญ่พอเป็นใหญ่ปุ๊บก็จะมีการเปลี่ยนแปลงว่าเมืองนี้ไม่เคยมีการแต่งงานลูกหลานที่เป็นลูกหลานของโสเภณี จะไม่มีสิทธิ์การเรียนจะไม่มีโอกาสใดๆจะไม่ได้รับสวัสดิการใดๆเลยจากภาครัฐเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนทุกอย่างจนต้องไปลงเป็นนายกเมืองของเมืองนั้นนะฮะแล้วก็ชนะการเลือกตั้งพอชนะการเลือกตั้งก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแล้วก็อยากจะปรับเปลี่ยนให้เป็นจริงจนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ไปขึ้นในเวทีปราศัยเวทีหนึ่งจนทำให้เธอได้รับความนิยมและชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วอินเดียจนเธอได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนกับสิ่งทุกอย่างเด็กจากที่ไม่เคยได้เรียนได้เรียนจากคนที่แบบว่าแต่งเมืองนั้นไม่โสเภณีแต่งงานไม่ได้มีความรักไม่ได้ก็ได้แต่ง นี่ไปดูอันนี้ spoil มานี่ก็จะหมดแล้วนะเปิดในคนด่าแล้วนะไม่ได้ spoil ขนาดนี้แต่อยากจะให้รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นการเล่าเรื่องถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อสู้และผู้หญิงคนนี้นอกจากจะต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองอย่างเดียวแต่ต่อสู้เพื่อคนอีกหลายพันคนในเมืองนั้นและสิ่งที่ดีที่สุดคือจบเรื่องนี้นะทุกคนจะได้คติอย่างหนึ่งว่าการให้คือสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์นี่เป็นไงจบดีไหมและดีไหมไปดูนะใน Netflix สมัครกันได้เลยตอนนี้ทีมงานสมัครกันหมดแล้วนะแล้วก็ขอร้องนะอย่าไปดูแบบเถื่อนๆนะมันมีลงตามเว็บนั้นหรือว่าลงตามโซเชียลมันผิดลิขสิทธิ์เราไปดูอย่างถูกต้องดีกว่าหนังเขาทำมาประสบความสำเร็จโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่เราไปดูของเถื่อนเงี้ยก็ไม่เลิศอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็จบข่าวนี้ คุณรู้ไหมว่าถ้าใครไปดูนะเมืองนั้นนะที่เราเห็นเป็นตึกโหโอฬารบ้านช่องต่างๆเป็นเมืองเป็นบ้านที่เขาเซตและสร้างมือทั้งไม่ใช่สร้างมือสร้างใหม่ทั้งหมดนะฮะไม่ใช่เป็นตึกที่มีอยู่แล้วไม่ได้เป็นสตูดิโอแต่เป็นพื้นที่โล่งๆเลยหลายไร่เลยแล้วเขาสร้างเองทั้งหมด โคตร perfect บอกเลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันว่าคังคุไบนะฮะจะเป็นหญิงแกร่งนะครับแห่งมุมไบที่ต่อสู้เพื่อสิทธิของสตรีนะครับลองไปดูกันได้นะครับ spoil มันซะเยอะเลยข่าวนี้นะฮะนี่ดีกว่าครับนอกจากกระแสของคังคุไบแล้วเนี่ยนะฮะเหล่าบรรดาเซเลบต่างๆก็มีการแต่งตัวเป็นอินเดียบ้างบางทีอยากจะแต่งที่จริงเบรกนี้จะแต่งเป็นอินเดียมาอ่านข่าวด้วยซ้ำนะฮะอย่างคุณตั๊กศิริพรดีกว่าครับเปิดตำนานคอสเพลย์คังคุไบบอกว่าแต่งง่ายสบายกับอุปกรณ์ใกล้ตัวนะครับเอาไปดูกันนิดหนึ่งกับพี่ตั๊กนะพี่ตั๊กลีลานะฮะโอ้แล้วอมเรียกแม่ตั๊กนะฮะแม่ตั๊กก็ทำกระแสรุนแรงแม่เหมือนอยู่นะใส่แว่นแม่ก็ได้คังคุไบอยู่นะฮะกระแสแรงๆแบบนี้สำหรับหนังอินเดียเรื่องคังคุไบนะฮะหญิงแกร่งแห่งมุมไบก็ทำเอาหลายคนอยากจะเป็นคอสเพลย์แต่งเป็นคังคุไบนางเอกสุดปังจากเรื่องนี้กันเป็นแถวเลยล่าสุดไม่พลาดผลจากนี้เลยครับคุณแม่ตั๊กลีลาของเราหรือว่าคุณตั๊กศิริพรอยู่ยอดครับขอเป็นคอสเพลย์เป็นคังคุไบบ้างแต่เขาบอกว่าโปรดเรียกฉันว่าตั๊กคุไบนะฮะตั๊กคุไบพร้อมเปิดใจว่าตั๊กคุไบ from มุมไบด้วยอุปกรณ์ที่แต่งนี้นะฮะไม่ใช่จากที่ไหนเลยคืออยู่ในบ้านนี่แหละคุณแม่ตาบอกว่าเอาง่ายๆอุปกรณ์หาไม่ยากผ้าก็มีอยู่แล้วแว่นตาดำโอ้หาที่ไหนก็ได้กำไลสไตล์เบาๆนะฮะอันนี้มีอยู่แล้วทุกอย่างแม่ตาบอกว่าเติบโตมากับหนังอินเดียเรื่องการจะเป็นคอสเพลย์เลียนแบบกันได้ ไม่ยากนะฮะเห็นมีคุณแท็กพระรันยูก็แต่งนี่นะฮะเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ มันจะมีคอนเทนต์แบบว่าพวกเน็ตไอดอลนะครับหรือว่าจะเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยนะครับจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ และตอนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะครับเอาเป็นว่าคังคุไบหญิงแกร่งนะฮะแห่งมุมไบเนี่ยใครอยากจะรู้ว่า สวย ดีครบรสขนาดไหนไปดูเลยและบอกเลยว่า มองนะครับให้เป็นภาพยนตร์บอลิวูดจริงๆนะคุณจะเห็นว่า production โคตรดีนะฮะภาพโคตรสวยสีโคตรดีเลยเดี๋ยวพูดอย่างนี้ทีมงานเราอยากไปดูแล้วนะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยกันแหละครับเรื่องนี้ใครอยากแต่งเป็นสาวอินเดียอะไรต่างๆเนี่ยลองแบบว่าแต่งแล้วก็ลงพอลงเอาลิงก์มาแปะไว้คอมเมนต์เดี๋ยวจะเข้าไปส่องใน Instagram ก็ได้ใน Facebook ก็ได้เดี๋ยวให้ทีมงานไปคัดเลือกมาแล้วเอามาขึ้นรายการกันนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกคนหนึ่งดีกว่านะครับเรื่องของคังคุไบไปแล้วเราไปดูกลับมาที่ประเทศไทยบ้างไทยแลนด์บ้างนะฮะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับท้องแก่โชว์พูดนะฮะใส่หน้าคุณยิวกรุณาอย่าเถียงเมียนะครับบางคนบอกว้ายทะเลาะกันแล้วเหรอไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ลองฟังดูดีๆครับเพราะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วที่แฟนคลับจะได้เห็นนะฮะลูกสาวคนแรกของนักร้องสาวและก็เจ้าของค่ายชื่อดังอย่างคุณเจนนี่ค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะครับแล้วก็สามีหนุ่มหล่อคุณยิวฉัตรมงคลกับลูกสาวที่อยู่ในท้องตอนนี้ใกล้จะคลอดแล้วชื่อว่าน้องยูจินนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าต่างๆได้ติดตามกันตลอดเลยตั้งแต่เรารู้ว่าเขาท้องจนตอนนี้จะคลอดแล้วนะจ๊ะล่าสุดครับเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับ เป็นวันครบรอบของ2คนนะฮะที่คบกันครบรอบ1ปีนะครับโดยว่าที่คุณแม่ป้ายแดงก็โพสต์ภาพคู่นะฮะน่ารักจากมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของเขาเป็นเพลงสนุกๆครับภาพสวยๆเลยแถมแสดง ดีกันทั้งคู่นะฮะเนี่ยเป็นภาพนี้นะฮะโดยมีภาพหนึ่งที่ได้จังหวะคล้ายคุณเจนนี่กำลังเหวี่ยงใส่คุณยิวคุณคราวนี้ชาวเน็ตเลยบอกว่าอ๋อ นี่แค่ใน MV เป็นแบบนี้แล้วชีวิตจริงบอกรู้เลยนะฮะว่าใครจะควบคุมทุกอย่างแฟนคลับเขาก็แซวกันนั่นเองครับคราวนี้นะครับสุขสันต์วันครบรอบ1ปีนะคะที่รักเขาพูดไว้แบบนี้นะฮะบอกว่าขอบคุณที่เป็นทุกอย่างให้เขาเสมอมาอีก10วันเนี่ยเราจะได้เจอเจ้าตัวน้อยคือน้องยูจีนเนาะอุ้ยอยากจะเห็นจังเลยลูกรักของเรานะคะ12 พฤษภาคม 65 ฉลองครบรอบ1ปียิวเจนนะฮะนี่เลยนะครับก็เลยมอบเพลงชื่อเพลงใหม่เลยว่าการุณาอย่าเถียงเมีย อย่าเถียงเมียก็เล่นกันทั้งคู่นะฮะใน MV น่ารักมากนะครับมีโอกาสก็ลองไปชมกันที่ช่องได้หมดถ้าสดชื่นละกันนะครับยังไงก็ตอนนี้แฟนคลับรวมผมโอนก็ยังรอดูเจ้าตัวน้อยนะครับออกมาน้องยูจินนะว่าจะน่ารักน่าชังขนาดไหนแต่เขาบอกว่าอีกแค่ไม่กี่วันเนาะนะอีก10วันใช่ไหมตอนนี้อีกประมาณไม่ถึง10วันแล้วก็จะได้เจอกับน้องยูจินลูกรักของเราแล้วนะคะโอเคขอให้ คุณแม่นะครับแล้วคุณลูกนะครับผ่านสิ่งร้ายๆแล้วก็ปลอดภัยออกมาแล้วกันนะให้กำลังใจด้วยและรอชมความน่ารักของน้องยูจินอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอบคุณด้วยกับยาสีฟัน G Herb นะที่อยู่ด้านหน้านี้ของเรานะครับอย่าลืมนะคุณผู้ชมบอกนะแล้วถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าโอเคก็บอกต่อด้วยว่าใครมีปัญหากลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนสายดื่มชากาแฟแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ตัวนี้จะเป็นสาเหตุทำให้ฟันเหลืองฟันดำ ให้มีคราบหินปูนทำให้ฟันไม่สวยและมีกลิ่นปากต่างหากแนะนำตัวช่วยที่ดีกับยาสีฟัน G Herb นะครับวันนี้นะครับ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเพราะว่าองค์ก็ใช้อยู่ได้เกือบ3 เดือนเลยทีเดียวหลอดละ230 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับรวมถึงวันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นเลยแล้วกันนะฮะรีบโทรมาซื้อยาสีฟัน G Herb 5 หลอดราคาเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนแต่ใครอยากจะเก็บเงินปลายทางโอเคไม่เป็นไรขอเก็บค่าขนส่งเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ30 บาทจัดไปเลยอยากจะคุยรายละเอียดอยากจะรู้ข้อมูลอะไรกับ G Herb โทรไปที่เบอร์นี้ครับ 0957184624 นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ที่มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับแล้วคุณผู้ชมท่านไหนเองเนี่ยอยากจะลงติดต่อโฆษณากับเราเม้าส์มันส์คันปากครับก็เบอร์นี้ได้เช่นเดียวกันครับขึ้นด้านล่างแล้ว 0900899995 นะครับพักเบรกครู่เดียวจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ